สถานีรถไฟนะคะครั้งครั้งแรกของนีเลยนะเอ่อถึงไม่ได้นั่งนะคะ ก็ได้เห็นก็ยังดีนะ เอ่อมาทางถนนสายทางลัดก็ดีเหมือนกันนะได้แบบว่าได้ซื้อของของชาวบ้านอะไรพวกนี้นะคะ ร้อนร้อนหน่อยนะคะ แต่ก็ยอมเนาะ
రెండు మాస్కులు అండి మనం రెండు మాస్కులు అండి మనం.
สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประเทศอินเดียค่ะ พบกันเช่นเคยกับสถานีอินเดียนะคะ ที่นี่รัฐอานธรประเทศ อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียค่ะ เทรน ระหว่างจอดจอดรอรถไฟ ผ่านนะคะก็เจอดอกแพเต็มไปหมดเลย <laughs> นั่งรอรถไฟผ่านเหมือนกันนะสงสัย <laughs> วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่นีมาตลาดแล้วนี่ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เอ่อเพราะว่าเพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้นะคะ ทางประเทศอินเดียเขามีการเลือกตั้งเนาะแล้วก็เอ่อการเลือกตั้งของเขาเนี่ยเอ่อเขาเลือกตั้งเสร็จเขาไม่ได้นับคะแนนเลยนะเขารออีกประมาณยี่สิบวันนะคะ เห็นเด็กบอกนะ ซึ่งตรงกับวันนี้พอดีเลยนะคะ ที่ที่วันที่นีมาตลาดนะ เอ่อ นี่ใช้เวลาในการมาตลาดวันนี้ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมถนนบางสาย รถก็วิ่งไม่ได้นะคะ เขาปิดนะถนนสายหลักนะคะ นี่ออกจากโรงงานนะคะ จากมาถนนสายหลักนะ ธรรมดามันก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนี่มาถึงตลาดนะคะ วันนี้เปล่าเกือบสองชั่วโมง มาถึงมาได้ถึงครึ่งทางนะคะ เขาก็ ให้เราลงไปทางทางถนนสายเล็กๆ ทางสายหมู่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเมืองนะคะ ในเมืองก็มาบังเอิญอีกในเมืองก็เข้าไม่ได้ด้วยนะคะ วันนี้ตกลงตลาดวันนี้นี่ได้อะไรบ้างอ่ะนี่ได้แค่ภาพ วิดีโอระหว่างทางนะคะ มีการเนี่ยเนี่ยนับคะแนนกันนะวันนี้นะ มาถ่ายมาถ่ายวิดีโอทีวีของเขาเดี๋ยวเขานับคะแนนวันนี้นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ คือไหนๆก็มาแล้วเนาะออกมาแล้วนะคะเอ่อเดี๋ยวดูตามเส้นทางดีกว่าเนาะตามเส้นทาง ชนบทอะไรพวกนี้เนาะเอ่อเดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบเอ่อน่าสนใจนี่ก็จะลงไปถ่ายคลิปให้ได้ชมกันนะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวรับชมเอ่อตามเส้นทางก็แล้วกันนะคะ มาเจอมาเจอร้านเอ่อ น้ำมะพร้าวนะคะ อยากกินน้ำเนาะร้อนๆหิวน้ำเดี๋ยวแวะกินน้ำก่อนนะคะ ตาเต้โรเปีย
తగ్గించుంటే ఎక్కువ తీసుకున్నాం. తగ్గింపు ఆయన చేస్తే చేస్తాం కదా.
ชื่นใจ ดูที่ตั้งของร้านเขานะ ร่มรื่นมากเลย ชอบจักจักรยานนี้จัง <laughs> Thank you พอพอกินเสร็จนะคะ เขาก็โยนลูกมะพร้าวใส่ในรถรถนี่นะ รถจักรยาน สามล้อนะคะ เอ๊กินเสร็จแล้วเอออินเดียนิยมกินน้ำมะพร้าวนะคะ ส่วนมากเขาจะมี เอ่อน้ำมะพร้าวอยู่ข้างทางแบบนี้แหละ ตลอดทางเลยนะที่นี่เห็นนะ ไหนๆก็มาแล้วนะ อันนี้มันเป็นทางผ่านนะคะ ทางผ่านเอ่อทางสายลัดนะ พามาเที่ยวสถานีรถไฟของอินเดียเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าตรงนี้มันเป็นเอ่อสถานีอะไรนะคะ ดูดูคือถ้าเราจะเข้าไปด้านในนะคะ เราก็ต้องต้องจ่ายสิบรูปีก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะไปถ่ายรถไฟให้ดูนะนี่รถไฟมาพอดีนะคะ โอ้คนแน่นเอียดเลย อันนี้นี่เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะเนี่ยคนแน่นเหมือนกันนะ แต่ไม่มีแบบนั่งบนหลังคาไม่มีนะคะ ขบวนนี้เนาะ ครั้งแรกนะคะที่ได้เข้ามาในสถานีรถไฟของอินเดียนะเอ่อมีค่าเข้าคนละสิบรูปีด้วยนะคะเออว่าจะเดินไปดูรอบๆแถวแถวนี้นะเด็กบอกว่าเดี๋ยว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 อ่ารถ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 ไฟใกล้มาแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่อยเดินไป โอ้ยรถไฟมาแล้วจริงๆด้วยโน่นเสียงรถไฟน่ะ
Coming.
Coming อ่ะโอ้ ที่นี่เขาก็มีของขายเหมือนบ้านเรานะคะแถว เอ่อคือมีมีขนมมีอะไรแบบนี้แหละ มีน้ำ รถไฟมาแล้ว <laughs> อันนี้นี่ว่าน่าจะเป็นรถไฟแบบเอ่อ รถไฟดีกว่าเมื่อกี้หน่อยนะคะ เอ่อขบวนนี้รู้สึกว่าคนไม่แออัดไม่แน่นนะ แล้วก็รู้สึกว่าที่นั่งด้านในคือกว้างขวาง เอ่อเป็นเอ่อส่วนตัวดีนะคะ เมื่อกี้นี้แบบมาแน่นมาเลยหรือว่าไม่ไม่ไม่แน่ใจนะ แบบขบวนหน้านี้ อาจจะ คล้ายๆกับเอ่อรถรถนอนบ้านเราเนาะแต่ขบวนหลังอาจจะเป็นเอ่อรถนั่งอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ายาวมาก โอ้ยาวมากนะคะดูดไปดูดเลย ข้างหน้านี้น่าจะเป็นรถ วี ไอ พี มากกว่าเนาะนี่ว่าเนาะแต่ว่าโบอิ้งหลังๆน่าจะเป็นรถนั่งเหมือนบ้านเรานะคะคือคือว่าคนจะเยอะหน่อยนะด้านหลังนะคะ ที่สถานีรถไฟก็ก็มีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูร้านขาย เขาขายอะไรกันบ้างเนาะ เอ๊ะอันนี้น่ารักว่ะ นี่คนลงมาจากรถไฟเยอะแยะเลยนะคะ สถานีนี้เนาะคนเยอะจังเลยขบวนนี้ สถานีรถไฟนะคะครั้งครั้งแรกของนี่เลยนะเอ่อถึงไม่ได้นั่งนะคะ ก็ได้เห็นก็ยังดีนะ ออกมาแล้วนะคะ นี่ออกมาแล้ว อันนี้นี่นี่เป็นหน้าสถานีรถไฟก็จะมีร้านค้าของขายอะไรประมาณนี้นะคะ
అలా కాదు, ముందు రెండు రెండు.
มาเจอร้านขายผลไม้ข้างทางนะเจอมะละกอพอดีนะ เลยจะ ซื้อมะละกอสักห้ากิโลนะคะ ถึงเราไม่ได้ไปตลาดประจำนะคะ แต่เราก็ได้ซื้อของไปเรื่อยๆนะคะ ตลอดทางเลยนะ มาเจอร้านน้ำตาลปี๊บนะคะ เดี๋ยวแวะไปดูกันดีกว่าเนาะ ร้านนี้นี่ก็เคยพามานะ วันก่อนนะ สองสองก้อนก้อนละอ่าห้าสิบรูปีนะคะ สองก้อนก็หนึ่งร้อยรูปีเนาะ นี่โรงงานของเขา ใหญ่โตระโหฐาน ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ก็ยังร้อนๆ ตอนเย็นฝนตกนะพอพอกลางวันนะ ร้อนร้อน อะไรจะร้อนได้ขนาดนั้น ลงไปซื้อน้ำตาลแค่ห้านาทีนะคะ เหงื่อแตกคลักเลย คนเลี้ยงแพะอยู่ไหนเนาะ ขโมยสักตัวดีกว่าไหม <laughs> แพะเยอะแยะเลยนะคะ ช่วงนี้เขาเอาแพะมาเล็มยอดหญ้าเนาะ หญ้าอ่อนๆนะคะ ฝนตกใหม่ๆหญ้าอ่อนๆขึ้นเยอะ น้องแพะก็เลยเยอะอยู่ตามทุ่ง แวะกินกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนกลับโรงงานนะ ไม่ไหวแล้วมาตั้งแต่เช้านะคะพอดีติด รถบ้างอะไรบ้างมาต้องมาทางทางลัดนะคะ ก็เลย นานหน่อยนะคะ วันนี้ใช้ใช้เวลานานมากกับตลาดนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวนี่กินกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว เอ่อสถานีต่อไปนะสถานีต่อไป ยังไม่ถึงยังไม่ถึงโรงงานเลยนะคะ ตอนนี้นะตอนเช้าก็กว่าจะถึงตลาดนะเขาก็ช้ามากนะ ตอนนี้ก็เอ่อกว่าจะถึงโรงงานนะคะโอ้โหรถนี่แบบสุดยอดเลย มามามาจะพาไปดูอะไรนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันไหนๆก็มาแล้วนะ คลิปนี้เอาให้เต็มเต็มไปเลยนะคะ เอ่อวันก่อนที่นี่บอกว่านี่จะเอ่อมาขอเขาเขาซื้อมะละกอเขียวเพื่อจะไปทำส้มตำนะวันนี้ได้เข้ามาในสวนมะละกอของอินเดียเลยนะคะนี่
ఇండియాలో ఎంత బాగుందో
เจ้าของด้วย
ఎవరికో.
มาเจอเจ้าของด้วยโอ้โหสายพันธุ์อินเดียนะเหมือนแขกดำบ้านเราเลยนะตื่นตาตื่นใจดูนะคะ ดู โอ้โห สวนเขาสุดยอด เวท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  ไปดูไปดูเดี๋ยวเขาให้เลือกเต็มที่เลยนะคะจะเอาลูกไหนคือชี้เอาเลยนะ
మూడంటే పోయా.
Small size อ่า เจ้าของสวนเก็บให้เลยนะคะ ดูนี่เจ้าของสวนนะ โอ้ ว้าว
చాలా
นี่ดูนี่ ฮาร์ซูเปอร์โอ้ยพาไปอีกพาไปอีกเอาพาไปอีกพาไปก็ไปนะคะ โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ก็มีผสมนะรู้สึกว่าของเขาเอ่อจะมีแบบลูกกลมๆแบบนี้นะคะอ๋อ อ๋อโอ้นี่ big size
Big size.
Big size เนี่ยเนี่ยเขาเขาพาเรามาโชว์ลูกนี้นะลูกนี้เขาเอาเอามาโชว์นะคะก็เออแสดงว่าคืออินเดียเนี่ยคือชอบมะละกอ
చెట్లు ముగ్గుతేనే కోస్తున్నాం, మందు కొడుతున్నాం,
เอ่อลูกกลมๆนะคะลูกกลมๆแบบนี้นะไม่เหมือนบ้านเรานะที่เป็นแขกดำนะ
కోస్తున్నారు కాదు.
ลูกยาวๆอะไรเงี้ยแต่เนี่ยเนี่ยสายพันธุ์แท้ของของของอินเดียเลยนะคะ รู้แล้วทีหลังอ่ะสวนอยู่ตรงไหน <laughs> How much อะบาบู ยันตะ อ๋อ ยันตาดิ โอเค อืม good โอ้ นี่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 แบบนี้เขาไม่โชว์นะ เนี่ย แบบนี้เขาไม่โชว์ เขาพาไปโชว์ลูกกลมๆเมื่อกี้ นั่นแหละสายพันธุ์แท้ของอินเดียนะคะ โอ้ครั้งแรกเลยวันนี้มีครั้งแรกสองครั้งแล้วนะ เข้ามาในสวนมะละกอนะคะ กับเอ่อ
జలగొట్టేసుకోవాలి.
สถานีรถไฟ
มะละกอในสวนนี้นะคะ น้องไกด์เราบอกว่าเนาะจะมีเอ่อพ่อค้าแม่ค้านะคะ จะมารับในช่วงเช้านะเขาจะเก็บในช่วงเช้านะคะเอ่อเพื่อที่จะเอาไปขายเอ่อตามแผงแผงในตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตามเอ่อพวกรถเข็นในตลาดอะไรประมาณนี้นะคะ
โอ้ย ร้อน ร้อนมาก ร้อนอะไรขนาดนี้ เอ่อ วันนี้นี่จะไม่แยกคลิปแล้วนะคะ ยาวก็คือยาวไปเลยนะ เอ่อ คลิปนี้แบบเต็มเต็มนะคะ วันนี้แบบเต็มเต็มกับเอ่อเส้นทางทางลัดเนาะนะคะเพราะว่าเมนรูทไปไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นนะ เอ่อ เดี๋ยววันนี้ทีก็ต้องจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอเป็นกำลังใจนะคะ ฝากสถานีอินเดียด้วยค่ะ ผิดพลาดประการใดนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ วันนี้นี่ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยร้อนมากๆ